สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าเนาะ กับช่องกินง่ายๆ สไตล์บ้านเฮา มื้อนี้ก็ว่าสิได้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินเนาะครับเนาะ หรือว่าน้ำยาข้าวปุ้นบ้านเฮาล่ะ ก็น้ำยากะทิเนาะ น้ำยากะทิใส่ตีนไก่ แนวใส่ก็มีใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้ ข่า แล้วก็กระชาย แล้วก็พริกแกง ก็ใส่ปลานิลนะครับ ตอนนี้ก็กำลังต้มน้ำไว้แล้ว กำลังไปเบิ่งกัน ต้มน้ำร้อนแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็น้ำก็ร้อนแล้วล่ะเนาะ โอเค เฮาก็เอาอันนี้ลง ที่เฮาเฮ็ดไว้อะล่ะ ลงตอนร้อนๆ ไปเลย แล้วก็ปลานิลลงครับ ปลานิล ปลานิลใส่ละ ปลานิล ปลานิลลงเลย ปลานิลนี่เฮาเอาลงเป็นโตเลยเด้อครับ เพราะว่าเฮาจะได้มาเอาเนื้ออันอีก ก็ปิดฝาไว้ ผมว่ารู้สึกว่าน้ำมันจะบ่พอเนาะ เดี๋ยวผมต้องเติมน้ำอีก เฮาเร่งไฟแฮงๆ ได้เลยครับ แล้วก็ปิดฝา ครับ ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วเนาะ เฮาก็เอาตีนไก่ลงเลย ตีนไก่ลง เอาลงต้มไปกับต้มปลาไปเลย มันจั่งสิเปื่อยดีเนาะ ครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมหอมแดงเนาะครับเนาะ กับพริกแห้ง แม่ครัวกำลังเตรียมอยู่ รอปลาสุกเนาะ รอปลาสุกแล้วก็มาแคะเอาเนื้อปลา ครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วเนาะ ต่อไปเราก็สิเอาเครื่องลงเนาะ เดี๋ยวได้แป๊บหนึ่ง ต่อไปเราเอากระชายลงครับ แล้วก็หอมแดง แล้วก็พริกแห้ง สรุปไผเป็นคนเฮ็ดนี่ เฮาเฮ็ดหรือโตเฮ็ดนี่ ฮะ โอเค มีใส่หยังบ่นี่ เอาใส่ปลา รอน้ำเดือดครับ รอปลาสุก รอพริกสุกแป๊บนึง ปลา
เห็นกูบ่
เอาแล้ว เอาออกก็ขึ้น ก็ขึ้น
เดี๋ยวมัน
ครับ ต่อไปก็เอาเนื้อปลาขึ้นเนาะ
โตปลา
เออ เอาโตปลา เว้าผิดบ่ได้เด้อ นี่จักหน่อยก็บ่ได้เด้อครับ แม่ครัวกะ ขึ้นได้บ่ล่ะ หักเคิ่งเลย ดูเบิ่งสภาพแล้ว
ก็โตใหญ่ก็จั่งซี้ล่
ะ โตใหญ่โพดติ ครับ ต่อไปเฮาก็รอให้มันเย็นเนาะ รอมันเย็น อันนี้เด้ เฮาโอเคยัง พอยัง
ยัง
อันนี้ต้มไว้เนาะ ต้มไว้อีก
พอดีละปลาเย็น
พอดีปลาเย็นเนาะ ไป ครับ นี่ก็สิมีเลือดเนาะ เลือดไก่กับลูกชิ้น อันนี้ก็ใส่ซื่อล่ะ บางคนก็บ่ต้องใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้ เพราะว่าจั่งใดเฮาเฮ็ดน้ำยากะทิเนาะ ความจำเป็นมันก็บ่เท่าใดเนาะ ครับ อันนี้ก็เฮาก็ต้มเรียบร้อยแล้วเนาะ รอมันเย็นเนาะ เครื่องเฮาสิต้องไปตำ รอมันเย็นแป๊บนึงนะครับเนาะ ทางพุ้นก็กำลังต้มไว้อยู่ ต้มตีนไก่ รอมันให้มันเปื่อย เปื่อยแล้วเฮาก็ค่อยเอาไปถิ่มใส่นำกัน ครับ ต่อไปเฮาตำเนาะ เทเลย ตำไปนำกันเลย
บ่ต้องใส่ตะไคร้
ตะไคร้ เออ บ่ใส่ตะไคร้ติ มีอยู่ติตะไคร้อยู่ในนี้ บ่ใส่ตะไคร้ โอเค เอาออก ตะไคร้ออกก่อน ตำ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มแหลกแล้วเนาะ โอเคยังนี่ ตำไปเรื่อยๆครับ ยังแหลกบ่พออยู่เมื่อกี้ ต้องแหลกกว่านี้อีก ครับ ตอนนี้เฮาก็มาทำการแกะเนื้อปลาเนาะ ที่เฮาต้มไว้แล้วล่ะ เพราะมันเย็นแล้วเนาะ แกะเนื้อปลา แล้วทีนี้ก็สิตำต่อ มันแหลกคักเนาะ ให้แกะซอยบ่ โอ้ โอเค ครับ ตอนนี้แกะเนื้อปลาใกล้แล้วแล้วเนาะ หัวนี่ก็ไว้กินเนาะ เสียดาย
เอาไปตำ
หึ
เอาไปตำ
ตำใส่กันได้บ่
เอาก้างบ่ไว้
ฮะ
เอาก้างบ่ไว้กิน
เออ เอาก้างมากิน ต่อไปจะตำครับผม ครับ ต่อไปก็ตำเนื้อปลาใส่กันเลยเนาะ ลงเลย เราต้องตำมันเข้ากันเนาะครับเนาะ
พริกแกงใส่นำได้
ฮะ
เอาพริกแกงใส่นำ
พริกแกง ต่อไปใส่พริกแกงครับ ใส่นำกันเลย ใส่ครึ่งหนึ่งก็พอดิ
มันสิเผ็ด
เผ็ดโพด ไปตำต่อ อ่ะ มาตำคนเดียว โอเค ตำเลยครับ ตำมันแหลกเนาะ สูงโพดบ่ ลงตำพื้นบ่ โอ้ แม่ครัวตำแฮงขนาดครับ ก็ตำให้มันเข้ากันนะครับ ต่อไปคนกะทิครับผม ป๊ากะทิได้หลายแล้ววะ
ส่ำนี้พอบ่
ว้าย สร้างถามไว้ส่ำนี้พอบ่ว่าซั่น ตอนนี้ก็แม่ครัวก็เริ่มสับสนนะครับ ส่ำนี้พอบ่ว่าซั่นว่า ครับ ตอนนี้ก็น้ำกะทิเริ่มฮ้อนแล้วเนาะ เอาก็คนไปเรื่อยๆ
ให้มันมัน
ให้มันมันก่อนว่าซั่นว่า หอมดีเลยล่ะกะทิค่ะ
กระทะก็น้อย
กระทะก็น้อยว่าซั่นว่า ช่วงนี้ก็ใช้ตามงบแล้วครับ งบน้อยก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ครับ ตอนนี้ก็น้ำกะทิฮ้อนแล้วเนาะ พอยัง
มันจะได้แตกอยู่
กะทิยังบ่แตกอยู่
ใจเย็น
เพิ่มแก๊สด้วยนะ ครับ ต่อไปก็ได้ที่เนาะ เอาลง
ผัด
ผัด ทำการผัด
แต่ว่าน้ำกะทิหลายๆ จะผัดหรือแกงบุ
<laughs> ก็เฮ็ด
หอมก่อน
เที่ยวนี้ก็ได้กินอยู่ดอก ประมาณ 2 อาทิตย์ครับ ทำการผัด เนื้อปลานิลฟุยดีเลยครับ
สีมันจะเป็นแบบนี้
เอาละ สิขูดเอาคักเอาเนี่ยได้เถอะเว้ย เพิ่มแก๊สอีกนิดนึงครับ ลด บ่แม่นเพิ่ม ลด ลด พ่อครัวบอกผิด ทำการผัดไปเรื่อย ที่แรกน้ำตาลครับผม ใส่ไป
กะทิต้อง
กะทิ กะทิต้องใส่น้ำตาล โอเค พอก่อนว่าซั่น
นัว
ต่อไปชูรส ขาดบ่ได้ คือชูรส 2 ช้อน
สองทัพพี
ชูรส 2 ทัพพี
เกลือจักหน่อย
ใส่เกลือครับ ต่อไป เกลือนิดนึง โอเค คน
ใบมะกรูด
ครับ ตอนนี้ก็หอมได้ที่ละ ใส่ใบมะกรูดเลยทีนี้ ใส่ใบมะกรูด เพิ่มความหอมเนาะ ครับ ไอ้น้ำที่เฮาต้มปลาไว้ เฮาก็มาไว้ถ้าใส่เนาะ ตอนนี้เฮาผัดเมื่อกี้แล้วแล้วล่ะ อยู่นี่พุ้น เอาเบิ่งครับ เอาใส่เลย ใส่น้ำปลาร้านิดนึงเนาะ
ใส่หม้อพี่เด้
ใส่หม้อติ เอาใส่ เอาใส่ ใส่ทั้งหม้อเนาะ เดี๋ยวรอมัน
น้ำบ่ทันฟดอยู่
น้ำฟดครับ น้ำฮ้อนจังไดเนาะ ครับ ต่อไปก็ต้มเลือดเนาะ กับลูกชิ้น
เอาเลือดกับลูกชิ้นลง
เออ เดี๋ยวเอาลูกชิ้นลง
ลืมเอาลงตอนน่ะ ตอนต้ม
ก็บ่เหตุผลก็ลืมเอาลงครับ เมื่อกี้ตอนต้มปลาเนาะ ก็เลยเอาลงตอนนี้ โอ้ ลมลม
ปิดหม้อก่อน
ปิดหม้อ ปิดหม้อไว้ ครับ ตอนนี้ก็
ฟดละ
ฟดได้ที่แล้ว เอาเครื่องแกงลงเลย ลงเลยครับผม ว้าว แซ่บครับ อ้าว คน จะบอกว่าโคตรเข้มข้นเลยครับ
เนื้อปลาล้วน
ๆ เนื้อปลาล้วนๆ
ตีนน้อยกว่ากัน ตีนไก่
เพิ่มแก๊สบ่ เพิ่มความร้อน เพิ่มแก๊สขึ้น วันนี้เราไปนั่งถ่ายอยู่ในเย็นๆ ครับ ต่อไปก็ชิมเนาะ เบิ่งว่าเป็นจั่งใด อันดับแรกชิมลูกชิ้นก่อน มันสุกบ่นี่ นี่ครับ เดี๋ยวได้ฮ้อนฮ้อน โอเคครับ ลูกชิ้นสุกแล้วตอนนี้ก็ โอเค โอเค ได้การ ครับ ใส่หอมเนาะ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่หอม ใส่หอม
แกะเลย
ปิดแก๊สเลย พอ ไป ต่อไปเฮาไปกินกันครับบัดนี้ เป็นตาแซ่บบ่ ไป เอาครับ ได้เวลากินแล้วบัดนี้ มาเด้อ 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 เอา เดี๋ยวตักก่อนครับ หม้อใหญ่ๆ ไปเลย ฮ้อนๆ ตักเลยครับ ตีนไก่ครับ อันดับแรก ผู้ใดอยากกินตีนมาเด้อ เด้อ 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 มันเหี่ย ไอ้ผมเนี่ยมักใส่น้ำไม่หลายเลยครับ บางคนก็ใส่น้ำน้อยครับ ผมเน้นน้ำแหน่หน่อย ข้าวปุ้นครับ ลงเลย หัวหนึ่งไปเลยเนาะ แล้วก็ผักเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว จะบ่เน้นผักปานใดเด้อครับ เพราะว่าบ่มักผัก มักกะหล่ำ กะหล่ำ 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 ผักกระเสกน้ำ ใส่เลย ใส่ลำแตง แตงหั่นไว้เรียบร้อย แตงหั่นเรียบร้อย เติมน้ำอีกครับ คราวหนึ่ง เติมน้ำ เติมน้ำ ครับ ต่อไปมากินนำกันบัดนี้ อ๋อ ดีโถ มาเด้อ ใครอยากอะ มากินนำกัน เดี๋ยวนะครับ ผมเติมน้ำอีกก่อน มักน้ำหวา เติมน้ำหลายๆ แล้วก็ผัก ผักกะหล่ำ มักกะหล่ำ ผมมักกะหล่ำ ใส่กะหล่ำ ชิมครับ ชิมอีกรอบ โอเค มาครับ มากินกันบัดนี้ เป่าไว้นะครับ นิดนึงมันฮ้อน สุดยอด เด้อ แป๊บหนึ่ง ฮ้อน ใส่นัวผัก อยู่ใส่ไว้เนาะผักนี่ ครับ ครับ มาเด้อ คำใหญ่ๆ เลยครับ ซูมเนี่ย ซูมเนี่ยก็ได้ นี่ครับ มาเด้อ เดี๋ยวต่อไปกินตีนครับ ผู้ใดอยากกินตีนมาทางนี้เด้อ ต่อไปกินตีน นี่เด้ตีน ขออนุญาตใส่มือนะครับเนาะ ขออนุญาตใส่มือเด้อ กินตีน ตีนกะเปื่อยอยู่ดอก เปื่อยดีครับตีนนะ มาครับ มา มากินนำกัน ครับ จั่งใดก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับ จั่งใดก็พ้อกันส่ำนี้นะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ จั่งใดก็โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเนาะ